สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับ ตอนนี้พ่อควานก็มาเยี่ยมน้องลักกี้ตอนกลางคืนนะครับ มาดูว่าน้องลักกี้นอนหรือยังนะครับ ยังไม่นอนนะครับ ตอนนี้กินหญ้าหมดแล้วนะครับ วันนี้เนาะ กินหญ้าหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น้องลักกี้นะครับ ยืนนิ่งเลยนะครับ ยังไม่ได้นอนนะครับ นอนตั้งแต่ ตอนกลางวันแล้วนะครับ ทีหนึ่งนะครับ ตอนที่พ่อควานเอาหญ้ามาให้นะครับ น้องก็จะเหนื่อยล้านะครับ ก็นอนนะครับ ตอนนี้เขายืนกินหญ้านะครับ อยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่านะครับ กับน้องทองเงินนู่นอยู่ทางนู้นครับ น้องทองเงินได้ยินเสียงนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ลักกี้วันนี้ก็นอนอยู่คนเดียวนะครับ เพราะเราไม่มีพื้นที่จะผูกเนาะก็ต้องผูกไว้ในป่าแบบนี้นะครับ ผม ก็น้องก็จะนอน อยู่คนเดียวนะครับ อยู่ที่นี่ก็มียุงด้วยนะครับ ยุงอยู่ นิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่นะครับ วันนี้มาดูสาวสวยของเรานะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนที่อยู่ที่ บ้านตัวเองนะครับ อยู่บ้าน อยู่หมู่บ้านช้างนะครับ ตอนกลางคืนครับปกติก็จะอยู่ภูเก็ตเนาะ ก็จะเห็นน้องอยู่กับเพื่อนๆหลายๆเชือกนะครับ แต่วันนี้มาอยู่เชือกเดียวนะครับ <laughs> มาอยู่เชือกเดียวนะครับ อีกก็อีกไม่นานก็จะเห็นเพื่อนๆเยอะๆอยู่ที่นี่นะครับ ผม หยุดนิ่งอิ่มแล้วนะครับ น่าจะอิ่มแล้วนะครับ กินหญ้าเกือบหมดแล้วนู่นครับ ผม มีสับปะรดมีหญ้านะครับ ที่พ่อควานกองไว้ให้กินนะครับ ผม วันนี้ก็พา มาดูน้องลักกี้นะครับ ตอนกลางคืนสักครั้งนะครับ แต่ไม่ได้เดินเล่นนะครับ มาดูตอนกลางคืนเลยนะครับ ผม ว่าเป็นยังไงเนาะเราไม่มีไฟ ส่องนะครับ มีแต่ไฟฉายส่องดูให้น้องดูนะครับ ผมแต่ยังไม่ได้นอนนะครับ อีกสักพักน่าจะได้นอนนะครับอีกสักพักน่าจะนอนนะครับ เพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทางนะครับ มาไกลเนาะจากภูเก็ตมานี่ก็ หนึ่งพัน กว่ากิโลครับก็อาจจะเหนื่อยล้าได้เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มกินหญ้าหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดนะครับ เหลือแต่ต้นสับปะรดนะครับ เดี๋ยวคงเก็บกินอีกหมดนะครับ ผม เป็นไงลักกี้ คุ้นเคยหรือเปล่า ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นวันแรกนะครับ เป็นวันแรกนะครับ ยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่เท่าไหร่นะครับ บางครั้งอาจจะไม่ค่อยนอนเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ได้นอนตอนกลางวันแล้วนะครับ ได้นอนตอนกลางวันนะครับ ทีหนึ่งนะครับ ผมสงสัยน้องจะเหนื่อยล้ามากๆเลยนะครับ ก็เลยได้นอนตอนกลางวันนะครับ แต่ก็มียางรถนะครับ อยู่ข้างกายตลอดเลยนะครับนู่นครับสามล้อนะครับสามล้อนู่นนะครับ <laughs> ยางรถสามล้อเลยนะครับ ติดล้อไว้เลยเนาะ อ่าสาวสวย โอ้ยเล่นดินเล่นโคลนใหญ่นะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ น้องก็เล่นดินเล่นโคลนนะครับ เดี๋ยวกินหญ้าหมดนะคงจะได้นอนเนาะคงจะได้นอนนะครับ ได้ยินเสียงทองเงินอยู่นู่นครับอยู่ข้างนู่นครับผม ตอนนี้ก็ลักกี้อยู่เชือกเดียวนะครับอยู่ตรงนี้ ก็อยู่ห่างๆกันครับตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามีพื้นที่ผูกเยอะเนาะ เราก็ผูกในป่านะครับผม นี่ มียางรถคู่ใจของน้องด้วยนะครับสามสี่ล้อสามล้อเลยนะครับเอามาจากภูเก็ตนะครับนี่ครับผม <laughs> มาดูว่าเป็นยังไงเนาะนอนตอนกลางคืนน้องลักกี้เด้อเป็นยังไง ยังคิดถึงน้องอันดาอยู่หรือเปล่ายังไม่ ยังไม่หายคิดถึงน้องอันดาหรือเปล่ายังคิดถึงอยู่เนาะต้องรู้อยู่แล้วครับ ยังคิดถึงอยู่นะครับน้องตัวเล็กของเราน้องอันดานะครับ คุณป้าก็ยังคิดถึงน้องอันดาอยู่นะครับผม แต่ตอนกลางวันวันนี้นอนหลับสบายเลยนะครับเมื่อกี้ก็พ่อควานเอาหญ้ามาให้ตอน อ่าตอน ตอนกลางวันตอนบ่ายๆเนาะ ก็ได้เห็นน้องนอนอยู่นะครับ <coughs> ก็เลยยังไม่ได้ให้หญ้ากินครับเพิ่งเอาให้กินเมื่อกี้อีกนะครับผม พอเห็นน้องนอนอยู่นะครับก็ เลยไม่ได้เอาหญ้าให้นะครับ ตอนนี้ก็กินเกลี้ยงเลยนะครับเกือบหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เป็นไงลักกี้นะครับ อยู่ที่นี่ไม่มีไฟส่องสว่างนะครับอยู่ที่นี่เนาะพอเป็นที่ไม่มีไฟนะครับตรงนี้เป็นเป็นป่านะครับพ่อควานก็จะส่องเป็นไฟฉายแบบนี้นะครับให้ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับวันนี้นะครับ นี่ลักกี้เป็นยังไงครับตอนกลางคืนครับเริ่มดีอาการเริ่ม จะ สดชื่นอีกแล้วนะครับเพราะว่าเหนื่อยล้าจากการเดินทางด้วยนะครับเหนื่อยล้าจากการเดินทางด้วยนะครับน้องลักกี้นะครับ ดู ยืนนิ่งเลยหันหน้าไปหาแต่ทองเงินตลอดเลยนะครับน้องทองเงินอยู่ทางนู้นครับอยู่ทางนู้นนะครับอยู่ในป่าลึกนะครับกินหญ้าอยู่ได้ยินเสียงอยู่นะครับน้องทองเงินนะครับ น้องลักกี้ของเราก็ยืนนิ่งตรงนี้นะครับวันนี้พื้นที่อาจจะแฉะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกนะครับนี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับเราผูกโซ่ยาวเลยนะครับโซ่ยาวเลยนะครับให้น้องได้เดินเล่นเดิน แล้วก็ยืน เล่นด้วยนะครับถูต้นไม้เล่นได้เลยนะครับผม ก็จะปล่อยอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนเช้าก็จะเอาหญ้ามาให้กินอีกนะครับเดี๋ยวจะมาดูตอนเช้าอีกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับลักกี้นะครับ วันแรกนะครับเป็นวันแรกนะครับที่มาอยู่ที่บ้านนะครับเป็นอยู่ที่บ้านนะครับหลังจากที่อยู่ที่ภูเก็ตแปดปีแล้วครับแปดปีเนาะเกือบเก้าปีแล้วครับแปดปีแล้วนะครับ น้องลักกี้นะครับผม จะคุ้นเคยกับที่นี่ดีหรือเปล่านะครับเรารอดูนะครับผม เมื่อยืดตัวก่อนโอ้ย ยืดตัวแล้วยืดตัวแล้วเหนื่อย <laughs> เล่นดินเล่นโคลนเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับตอนกลางวันนะครับวันนี้เนาะ ก็จะแฉะนิดนึงนะครับวันนี้ ก็มาดูน้องลักกี้นะครับตอนกลางคืนวันนี้นะครับผม เป็นยังไงเนาะดูตาน้องสิครับนูนตาแป๋วๆเลย น้องทองเงินก็นู่นครับพ่อขวัญก็มังกำลังมาดูหามาดูอยู่นะครับนู่นครับพ่อขวัญทองเงินนะครับ ก็ผูกใกล้ๆกันนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ผูกใกล้ๆกันนะครับลักกี้ก็กินหญ้าเสร็จน่าจะได้นอนนะครับ นอนกอดยางรถด้วยนะครับ นอนกอดยางรถด้วยเนาะนู่นยางรถคู่ใจไม่ยอมห่างกายเลยนะครับลักกี้นะครับผมนี่ นิ่งแล้วตอนนี้นะครับ เราต้องมาดูน้องตลอดนะครับ เพราะว่าเราอยู่ไกลกับน้องนะครับ ไม่ได้นอนอยู่ใกล้ๆเหมือนอยู่ที่ภูเก็ตนะครับก็ บ้านอยู่ก็ห่างจากที่น้องอยู่นะครับ เพราะว่า พื้นที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็ไม่มีที่ผูกด้วยนะครับผม วันนี้ก็ถ้าฝนตก มาแรงๆอีกก็น่าจะแฉะอีกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ น่าจะแฉะนะครับ น้องก็จะไม่ได้หลับแน่นอนอีกเนาะ ก็ขอภาวนาอย่าตกอีกเลยเนาะฝนเนาะให้ลักกี้ได้นอนก่อนนะครับ หลังจากที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางมาแล้วเนาะทั้งวันนะครับผม มาดูตอนลักกี้ตอนกลางคืนนะครับวันนี้ครับพ่อขวัญมาดูตอนกลางคืนเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับพ่อขวัญก็นอนไม่หลับเหมือนกันครับ เพราะว่า คิดถึงลักกี้นะครับเคยอยู่แต่ใกล้ๆกับลักกี้นะครับ ก็เลยต้องมาดูว่าน้องนอนหรือยังนะครับ ต้องดูตลอดนะครับ เพราะว่า เดินทางมาไกลด้วยนะครับ ก็อาจจะเหนื่อยล้าได้เนาะ เป็นยังไงครับลักกี้วันนี้ โอ้ย น่าจะได้นอนสักนิดแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นนอนอยู่ตอน ตอนกลางวันตอนที่พ่อขวัญ กลับมาถึงก็ให้น้องมาผูกตรงนี้ก็ได้เห็นน้องนอนอยู่นะครับ ตอนเอาหญ้ามาให้เนาะก็เลยยังไม่ได้ปลุกให้น้องตื่น <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมากินหญ้าเลยนะครับ ตื่นขึ้นมากินหญ้านะครับ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะนอนอีกนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมพ่อขวัญก็เป็นห่วงลักกี้นะครับเลยมาส่องดูตอนกลางคืนนะครับ ก็ว่าอยู่ที่นู่นก็จะเห็นตลอดนะครับ จะเห็นตลอดนะครับ ตอนตอนกลางคืนก็จะลุกดูตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ไกลด้วยนะครับ บ้านก็อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลกับที่น้องผูกนะครับ ผม ก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดานะครับ เพราะน้องก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่นี่ด้วยนะครับ เพราะก็เพิ่งกลับมาจาก ภูเก็ตก็ อยู่ที่นู่นก็แปดปีแล้วเนาะแปดปีกว่าๆแล้วนะครับผม อีกสองสามวันน่าจะได้คุ้นเคยกับที่นี่นะครับผม ขอบคุณมากครับ